เฮียครับเฮีย
ครับ
ขอโทษครับเฮีย
อะไรครับ
ขอเวลานอกแป๊บนึง
เอาอีกแล้วเหรอ
ขอเวลานอกแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้เคลียร์กันเลยเมื่อสักครู่เนี้ยถุงตรงนี้
ก็งานนี้น่าจะเป็นงานสุดท้ายแล้วมั้ง
ถุงตรงเนี้ยเขาบอกว่าอันนี้เฮียเดินไปรับ บอกให้พี่เบียร์
โอ้โห
พี่เบียร์คือคนนี้นะครับทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับผม ขอขออนุญาตเฮียด้วยนะฮะ อย่างอนสิโอ
อ่าเลยจะจะรีบทำอะไรทำเลยครับ 다리 보는
ยอดยอด
있지?
อ่า แปลว่าอะไรครับ
แย่งซีน
อ้าว
พี่บอง ไล่มันออก ดีไหม อะไรล่ะ เพื่อนเพื่อนว่าไง
ถามแม่นมครับ
เอาออกไหม เอาออกไหม
แม่นมเริ่มไม่ไว้ใจแล้ว
หรือว่ากูออกดีกว่า
แล้วเฮียจะไปอยู่ไหน
ฮะ
แล้วเฮียจะไปอยู่ไหน
ไม่รู้ <laughs> อย่าทิ้งเฮียเลย เบียร์ มีอะไรทานก็แบ่งกันบ้างนะคืนนี้ ได้เลย เบียร์ยังไม่หมด เอาก่อน
ยังยังไม่หมดด้วย
อันนี้ของเฮีย
อ่ะ อ๋อนี่ของเฮีย งอนแล้วนะเนี่ย